มีอะไรก็ไม่รู้จักใช้เขาต้องรู้จักจะปิดก็เปิด
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูอาการเสียนะครับของเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ตัวนี้เป็น คูโบต้านะครับ อ่า อี ที เก้าห้า นะครับ ตัวนี้นะครับก็ดัดแปลงเป็น เป็น อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เปลี่ยนลูกเปลี่ยนปลอกนะครับ แต่วาล์วเดิมนะครับ เปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยน อ่า ลูกปั๊มนะครับ ก็ให้ ให้การจ่ายน้ำมันนะครับ ขึ้นหัวลูก ให้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็อาการเสียมานะครับ ก็คือทำไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ มีอาการควรออกท่อระบายนะครับ ออกแกนคันเร่งนะครับ แล้วก็ออกแกน ยกวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสปริงกาวนาและสปริงวาล์วไปด้วยนะครับ ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับ ของเพื่อนเกษตรกรนะครับ ที่ทำรถ ไถนานะครับ รถย่ำนานะครับ ตัวนี้เอาไปใส่กาขุบย่ำนานะครับ ก็ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่มีบังโคลนนะครับ ไม่มีบังโคลนนะครับ ก็ทำให้ อ่าดินนะครับละอองดินนะครับ มากับน้ำนะครับ มาเข้า มาเข้าตัวหม้อกรองนะครับ เพราะว่า วิ่งเร็วแต่ว่าไม่มีบังโคลนนะครับ แล้วก็ หม้อกรองต่ำนะครับ แล้วก็เป็นหม้อกรองต่อด้วยนะครับ สำหรับหม้อกรองก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นสแตนเลสครึ่งท่อนนะครับสแตนเลสครึ่งท่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ต่อนะครับ ถามเจ้าของตัวนี้ชอบหลวมบ่อยนะครับ แล้ววิ่งเร็วนะครับ น้ำลึกนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเข้าตรงนี้นะครับ ฝุ่นหรือว่าพวก ละอองน้ำนะครับละอองโคลนนะครับ เข้าท่อไอดีนะครับ เพราะว่าทางท่อไอดีนะครับ มีแต่ดินนะครับ ถามว่าเจ้าของบอกว่า รถไม่เคยคว่ำนะครับ แต่ว่าตรงนี้หลวมบ่อยนะครับ ก็เคยเจอนะครับที่ใส่กรองธรรมดานะครับ แต่ใส่กรองสั้นไม่มีบังโคลนนะครับ น้ำก็จะเข้าได้เหมือนกันนะครับ ก็ ก็อยากมาแบ่งปันนะครับว่า ถ้าเราจะวิ่งเร็วนะครับ หรือว่าวิ่งย่ำนานะครับ เพราะโคลนละอองน้ำละอองโคลนจะขึ้นมากับล้อนะครับ อาจจะมาเข้าท่อไอดีนะครับ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ต้องหา ท่อไอดี ที่เชื่อมต่อตรงนี้ต้องทากาวอย่างดีนะครับ เพราะว่าก็มีโอกาสดูดเข้าได้ เพราะเครื่องยนต์นะครับทำงานนะครับ จะมีแรงดูดจากท่อไอดีเข้า ห้องเผาไหม้นะครับ พอเข้าไปเยอะๆนะครับ ก็จะไปทำ ทำให้แหวน แหวนเราสึกหรอนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ ก็มีอาการ เป็นรอยลึกนะครับ น้ำมันออกท่อระบายนะครับ ออกแกนคันเร่งออกแกน แกนยกวาล์วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับ ให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ระวังด้วยนะครับ มาดูสภาพแหวนนะครับ ตัวนี้แหวนนะครับ แหวน แหวนที่ถอดออกจากลูกสูบเครื่องนี้นะครับ ก็แหวนใหม่นะครับ ลูกเท่ากันนะครับ ลูกเท่ากันนะครับ ขนาดแหวนก็จะต่างกันเยอะนะครับ นะครับ ก็ ถ้าดินเข้าได้นะครับ ก็จะเข้าไปทำลายชุดแหวนชุดลูกสูบนะครับ ของเรานะครับ ก็จะต่างกันนะครับ เยอะมากนะครับ มาดูที่ลูกสูบนะครับ ลูกสูบก็จะมีคราบดินนะครับ ในร่องแหวนนะครับ คราบดินนะครับ ตัวแรกกับตัวสองนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ ต้องเสียเงินซ้ำนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ก็ให้ ใส่กับ ใส่ท่อไอดีนะครับ ที่มี ความสูงนะครับกว่านี้หน่อยนะครับ ถ้าเราจะวิ่งเร็วหรือว่าไม่ก็ใส่บังโคลนนะครับ เพื่อจะไม่ให้น้ำนะครับ เข้าบังโคลนนะครับ เอ้ยไม่ให้น้ำเข้าท่อไอดีนะครับ เพราะบังโคลนก็จะช่วย กันน้ำอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมวิธีการซ่อมผมก็จะต้องเปลี่ยนปลอกใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกนะครับสำหรับเพื่อนเกษตรกรนะครับที่ทำไปนะครับ ก็เห็นว่าแต่รถวิ่งได้วิ่งเร็วได้นะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ปลอกเพิ่งเปลี่ยนไป ประมาณสักสาม สามสี่อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนี่แหละครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปย่ำทุกวันนะครับ แต่ว่าก็ย่ำมาประมาณสักห้าหกสิบไร่นะครับ ก็ทำให้เครื่องมีการหลวมมากนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่รื้อหมดนะครับ ผมจะใช้เหล็กตอกปอกออกนะครับ เพราะว่า มันยังใหม่อยู่นะครับ น่าจะถอดจะถอดไม่ยากนะครับ แต่วิธีการถอดก็น่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เราก็ใช้เหล็กตันนะครับเคาะออกจากด้านในนะครับ มันจะไม่แน่นนะครับ เพราะเราเป็นปลอกที่ ใส่ไปใหม่ๆ ตัวนี้เป็นปลอกร้อย อาร์ ที ร้อยยี่สิบนะครับ มาแปลงกลึง งาน ซี เอ็น ซี นะครับ ใส่กับ อี ที เก้าห้า นะครับ ครับก็เครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ร้อนไม่ ไม่กินน้ำนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆนะครับ ทำนะครับก็ ดูแลนะครับเรื่อง น้ำหรือว่าฝุ่นละอองเข้าทางท่อไอดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้รถเราสึกหรอเร็วนะครับ จะเปลืองต้องใช้ งบประมาณซ่อมนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็หวังว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เพื่อนเกษตรกรหรือว่าเพื่อนนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็อยากแบ่งปันกันนะครับ ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้ ครับฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ